ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง เอส เจ กลาดครับ นี่ครับมาอัปเดตนะครับ เกี่ยวกับพื้นไม้นะฮะ ด้านหลังนะครับ ที่ผมทำเพิ่มนะครับ เพื่อเปิดเข้าเปิดออก เปิดขึ้นเปิดลงนะครับ ใส่ของด้านล่างได้ด้วยนะครับ สำหรับเหมาะกับการไปแคมปิ้งนะครับ ผมทำไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มันมีแค่ไม้นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาปูหนังนะครับ เพื่อให้ผิวสัมผัสนะครับ เวลาเรานั่งมันดีขึ้น ไปดูกันครับ เอาละครับผม ผมซื้อหนังมานะครับ สักประมาณ สอง เมตรนะครับ หน้ากว้างก็ตามมาตรฐานของหนังเลยนะครับ แต่ละที่ก็เหมือนเหมือนกันหมดครับ หน้ากว้าง ผิวสัมผัสแบบนี้เลยนะครับ อุปกรณ์ครับ สาม อย่างเท่านั้นเอง ไปครับ ผมใช้พื้นที่หน้าบ้านนะครับ เพราะว่ากลิ่นกาวมันจะค่อนข้างแรงครับ เอาตรงที่โล่งแจ้งแล้วก็มีแสงแดดเล็กน้อยแบบนี้น่าจะเหมาะกว่าครับ ตัดหนังส่วนที่เกินออกเลยครับ ม้วนเก็บเลยครับ เอาไว้ใช้งานอื่นได้อีกเยอะเลยนะฮะ นี่ครับ แล้วผมก็เปิดหนังฝั่งนี้มาก่อนนะครับ ทำทีละด้าน ทำความสะอาดนิดหน่อยครับ ฝุ่นออกนะฮะ เทกาวครับผม ใช้บัตรหรือใช้เกลียงพลาสติกก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆมี แต่ผมไม่มีเกลียงครับ เอาบัตรไปก่อน ก็รูดไปครับ กระจายพื้นที่กาวให้เต็มที่ครับ แต่ถ้ามีเครื่องพ่นน่าจะดีกว่าครับ งานจะเนียนกว่านะครับ ข้อเสียของการใช้ การปาดแบบนี้ก็จะมีพื้นผิวที่ตะปุ่มตะป่ำบ้างเล็กน้อยครับ แต่ผมก็โอเคครับ รับได้ แค่นี้ครับ ก็ใช้เกียงยางนะครับ ลูดนะครับ พยายามลูดให้เนื้อกาวเนื้อหนังเนียนไปให้ได้มากที่สุดครับ นะฮะ สุดท้ายมันก็ไม่เนียนหรอกครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ผมก็จะเอาที่นอนทับอยู่แล้วนะครับ ก็จะไม่เห็นมัน ทีนี้ผมก็ตัดหนังส่วนเกินออกนะครับ ตัดขอบประมาณเหลือหนึ่งนิ้วครับ ตัดออกทั้งรอบด้านเลยนะครับ อ่าครับ แล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะครับ ผมก็จะใช้กาวนั่นแหละครับ ทาที่ขอบนะครับ ทาไปทั้งตัวไม้แล้วก็ตัวหนังนะครับ ตรงนี้ต้องเน้นหน่อย เพราะว่ามันจะได้ไม่ เขาเรียกว่าไม่เปิดไม่อ้าไม่ล่นนะครับ ก็ตัดหนังให้ เหมาะสมครับ ตามขนาด ทากาวให้เรียบร้อยครับ ทิ้งระยะไว้สักหน่อยนึงนะครับ สักสิบนาทีก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการประกบหนังเข้ากับตัว เนื้อไม้นะครับ กดไปครับรีดไปนะครับ แต่นะครับผมก็ดันตัดหนังน้อยไปหน่อยครับ มันก็จะดู เนื้อที่น้อยมากเลยครับ ก็ดูเหมือนจะไม่เพียงพอครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมมีแผนสำรองไว้แล้ว อ้าว ดันกาวหมดพอดีครับ โอ้ ตายละ อ่า กาวหมดครับผม ผมก็เลยไม่สามารถที่จะทาเก็บขอบได้รอบนะครับ แต่ว่าพลิกมาอีกด้านนะครับ มาดูในส่วนของที่มันเรียบร้อยก่อนละกัน ตรงนี้โอเคครับ เข้ามุมเข้าด้านเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ผมอยากให้มันเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่า ใช้ได้ครับ เป็นไปตามที่ผมตั้งใจ แต่ผมทำให้เสร็จนะครับ แล้วก็จะไปเก็บขอบกัน ครับผม อ่า คราวนี้ผมก็จะมาเก็บเรื่องของขอบนะครับ จากที่กาวผมหมดครับ ผมก็ไม่อยากไปซื้อกาวละ ผมก็เปลี่ยนแผนครับ โดยการใช้ อ่า เจ้าเขาเรียกว่าอะไรอะ พินแมป หรือเป็นตัวหมุดที่เอาไว้ปักบอร์ด เวลาเรา ติดบอร์ดตอนเด็กๆส่งอาจารย์อะไรเงี้ยครับผม เนี่ยฮะ ก็มาใช้แทนครับ กดเข้าไปต่อเข้าไปนะครับ รอบเลยนะครับ ก็ลองดูก่อนครับ เผื่อถ้าเกิดว่ามันมันเสียหายหรือยังไงก็ค่อยแก้ไขกันไป ก็ลองลองใช้ไปดูครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ผมก็จะทำเช่นเดียวกันเลยครับ เรียกว่า รอบทั้งแผ่นเลยนะครับ เอาละครับ เรียบร้อย เดี๋ยวผมก็จะเอาไปติดตั้งใส่ที่รถนะครับ นี่แหละครับ ก็จะเป็นงานหุ้มหนังครับ วันนี้จะมาแบบสั้นๆเลยสำหรับการที่ผมจะได้นั่งสบายขึ้นผิวสัมผัสดีขึ้นนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ สองชิ้นนั้นนะฮะ ว่าจะหุ้มหนังอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เอามาเป็นแบบบานพับกระดกขึ้นกระดกลงนะครับ เพื่อที่จะขยายพื้นที่ให้มันเต็มมากกว่านี้นะครับ แล้วก็คอยติดตามกันนะครับ เอาละครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ในการทำแบบนี้ครับ เอาไปเป็นแนวทางไปเป็นไกด์ไลน์ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Coming up, brother in the cash game.